สวัสดีครับผม พบกับน้องขวัญเลยแล้วครับผม น้องขวัญซื้อขายรถมือสองรับประกันการโอนทั่วประเทศ วันนี้มากับรถหลักหมื่นครับหลักหมื่นตอนครึ่ง คันนี้สุดคุ้มเลยครับผม ภายนอกสีอาจจะไม่สวยสักนิดนะตามอายุการใช้งาน แต่ว่าของที่ว่าคุ้มๆก็มี ชุดแอร์เนี่ยไม่ทั้งหมดเลย เย็นมาก ล้อแม็กยางใช้อีกยาวๆ เครื่องเสียงเต็มลำ เครื่องดีเกียร์ดี ภาษีเต็ม โอนได้ทั่วประเทศครับผม เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกัน ตอนนี้เครื่องกำลังสตาร์ทอยู่นะครับ นี่นะ คอมเอโทโบ ไม่ทั้งเพนะ ขอเลยเพิ่งทำมาไม่เพ บอกไว้ก่อนคันนี้เจ้าของเดิมเป็นช่างนะ รายละเอียด พร้อมใช้แน่นอน เครื่องเกียร์แอร์ เย็นเฉียบ แผ่นเพจไรอยู่ครบนะครับผม ดูรอบคันกันเลยนะ สีอาจจะไม่สวยนะผมบอกไว้ก่อน แต่ว่าแม็กยางไรก็คือเต็มใช้ได้ยาวๆนะ สีมีแตกบ้าง นี่นะครับผม นี่นะ ไม่น่าซีเรียสนะครับ สีรถปีนี้แล้ว นะครับผม ดูรอบคันรอบคันเครื่องเสียง มาถึงข้างล่างนี้อ่ะนี่ลำโพง ดู โอ้โห กี่นิ้วไม่รู้ผมก็บอกไม่ถูกเหมือน ไม่ค่อยถนัดเรื่องเครื่องเสียง แต่ว่าดังดีแน่นอน ทรงเลยจัดทรงไม้สวยๆเลยนะ จัดทรงไม้สวยๆเลย ฝาท้ายก็มีตำหนิสีนะ อาบน้ำรอบคันสวยเลยคันนี้ เดี๋ยวผมให้ดูยาวๆนิดนึง นี่นะ ประตูด้วยนะครับผม เก็บสีชุดเดียวจบนะครับผมนะ เครื่องดีเกียร์ดี เครื่องเสียงเต็ม เดี๋ยวมาดูข้างในกันด้วย กระจกเลย แต่งไม้ครบ ข้างในนี่เพลงประตู ตุ้มตุ้มตุ้มแน่นอน หน้าจอแอร์เย็นเฉียบ ฝั่งนู้น เครื่องเสียงนะครับ นี่นะ จุดควบคุมเครื่องเสียงอยู่ตรงนี้ บอไรก็อยู่ในสภาพสวยงาม พรมไรก็เป็นสีฟ้าหมดเลยนะ ข้างล่าง แอม power เลย โนโนโน ลำโพงจอไปถึงข้างล่างนู้น โอ้โห คมอะหลักหมื่นนี่ สวยๆ ดูช่วงล่างกันเลยกันนั้น ด้วยครบนี่เนาะยางเลย บอเต็มเต็ม ฝาเบรกเลย เช็ดสีไม่มีผู้นะครับผม หารถหลักหมื่นอยู่แคบๆนะคันนี้ 99,000ครับผม ได้ครบๆเลย คอมแอร์ใหม่ ระบบน้ำมัน ปั๊มติ๊กเลย ใช้ได้ครบครับผม เครื่องนิ่งๆ แอร์เย็นเฉียบนะ ภาษีเต็ม รับประกันการโอนครับผม เครื่องเสียงชุดใหญ่ นู่ นู่ 99,000 มาเอาไปเลย ทรงสวยๆแบบนี้ สนใจแคปนะครับผม ยินดีให้บริการครับ ทักมาเลย ทักมาเลย